ใช่ค่ะ แล้วมันก็ประกอบกับการที่สหรัฐเริ่มมีการเปิดเมืองในระยะสองในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพบว่าตัวเลขในประมาณ ยี่สิบ กว่ารัฐด้วยกันค่ะ ผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูกันนะคะ ก็เป็นอย่างที่คุณอรการบอกค่ะ อย่างที่หลายฝ่ายเนี่ยเป็นกังวลกันนะคะว่าการประท้วงมันจะยิ่งทำให้จำนวนผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งณเวลานี้ก็เรียกว่าหนักหนาสาหัสอยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ณเวลานี้ตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกานะคะ อยู่ที่เกือบเกือบสองล้านคนแล้วนะคะ ขาดอีกแค่ไม่เท่าไหร่เท่านั้นเอง ในขณะที่ยอดผู้ที่เสียชีวิตก็เกินกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คน นับเป็น หนึ่งในสี่ ของผู้เสียชีวิตจากทั่วทั้งโลกตัวเลขไม่น้อยเลยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้มีการเปิดเผยบอกว่าจากที่มีการเก็บสถิติระหว่างที่ประชาชนเขาเริ่มออกมาประท้วงเรื่องของการต่อต้านการเหยียดสีผิวจากการเสียชีวิตของนายจอร์จฟลอยด์เมื่อช่วงระยะเวลา สาม สัปดาห์เศษๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ประกอบกับการที่หลายๆรัฐก็เริ่มมีการเปิดเมืองในเฟสที่สองแล้ว อย่างนิวยอร์กเองเพิ่งจะมีการเปิดเมืองไปนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง พอมันเริ่มมีการเปิดเมืองประกอบกับการประท้วงที่มันมาในช่วงเวลาเดียวกัน ปรากฏว่าไปพบตัวเลขผู้ติดเชื้อในอย่างน้อย ยี่สิบสอง รัฐ ตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ในขณะที่อีกประมาณ เอ่อ ยี่สิบ รัฐด้วยกันที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยลดน้อยลง แล้วก็อีกประมาณ แปด รัฐค่ะ ที่พบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยสถิติยังคงค่อนข้างจะคงที่อยู่ สำหรับรัฐที่พบว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ในช่วงที่มีการประท้วงแล้วก็เปิดเมืองเป็นต้นมา ก็อย่างเช่นในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ในรัฐแอริโซนา แล้วก็ในรัฐยูทาห์นะคะ อย่างแอริโซนาเนี่ยมีการเก็บสถิติออกมาเหมือนกัน พบว่ามีเตียงในโรงพยาบาลที่ประชาชนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้าไปนอนพักรักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะ ถูกใช้ไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าอีกไม่เท่าไหร่เนี่ยก็จะเกินกว่าความสามารถในการรองรับผู้ป่วยได้แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ รัฐฟลอริดา หนึ่งในรัฐที่พบว่ามีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แม้ว่าจะไม่มีรายงานเรื่องของผู้ที่ประท้วงมากเท่าไหร่นะคะ แต่ปรากฏว่าในฟลอริดาเองพบ เรื่องของการไปใช้ชีวิตตามชายหาดอย่างต่อเนื่องทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่มีการผ่อนคลายล็อกดาวน์พบว่าที่ฟลอริดาเนี่ยมีการติดเชื้อรายใหม่ต่อวันเพิ่มขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ สี่สิบหก ทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงทีเดียวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์กันไปนะคะ ก็ เป็นไปตามที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญเขาค่อนข้างที่จะเป็นกังวลล่ะค่ะว่าการระบาดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาแม้ว่ามีรายงานว่ามันถึงจุดสูงสุดแล้วกำลังเข้าสู่ขาลงแต่มันไม่หมดสิ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะคะแล้วก็เป็นกังวลด้วยว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ยการระบาดในรอบที่สองมันอาจจะกลับมาอีกครั้งนะคะรวมถึงเรื่องของภาพรวมการระบาดทั่วโลกก็ไม่น่าจะเห็นว่ามันสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้แน่นอนเลยค่ะในขณะเดียวกันนะคะมีผลการวิจัยออกมาจากมหาวิทยาลัยเบอร์เคลีย์ที่สหรัฐอเมริกาด้วยเขาบอกว่าการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยดำเนินมาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดในหลายๆรัฐเนี่ยนะคะก็พบว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันไม่ให้ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยติดเชื้อมากถึง หกสิบ ล้านคนมาตรการล็อกดาวน์ของสหรัฐก็หลายๆเมืองคล้ายๆกันนะคะก็คือเรื่องของการสั่งปิดธุรกิจที่ไม่จำเป็นเรื่องของการห้ามการเดินทางไปโรงเรียนนะคะแล้วก็สั่งให้ประชาชนเนี่ยอยู่แต่ภายในบ้านเขาบอกว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยป้องกันคนได้ตั้ง หกสิบ ล้านคนไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยที่ตอนนี้กำลังเป็นกังวลจากการประท้วงในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละนะคะที่เขาบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวรอดูเรื่องของการเร่งตรวจเชื้อว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีกมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้มีรายงานออกมาแล้วจากโฆษกกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิของสหรัฐนะคะเขาบอกว่าบรรดากองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิทหารประจำรัฐต่างๆเหล่านี้ที่เข้าไปช่วยในการปราบเหตุการณ์จลาจลที่เกิดขึ้นในแต่ละรัฐเนี่ยนะคะ มีตัวเลขของทหารกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยรายงานนะว่ามีจำนวนมากหรือน้อยขนาดไหนนะคะโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเชื่อว่าจำนวนของทหารกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระหว่างการควบคุมการประท้วงในสหรัฐอเมริกานะคะน่าจะมีจำนวนไม่มากสักเท่าไหร่นะคะอย่างน้อยก็คือในช่วงเวลานี้ที่เชื่อว่าตัวเลขเนี่ยไม่มากก็เดี๋ยวรอรายงานอย่างเป็นทางการนะคะว่าตัวเลขจะมีมากหรือว่าน้อยเพียงใดในขณะเดียวกันเรื่องของกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะระดมไปที่กรุงวอชิงตันดีซีนะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงก็มีทหารกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเนี่ยประจำอยู่ประมาณสัก ห้าพัน นาย หนึ่งพันสองร้อย นายก็คือเป็นทหารประจำของกรุงวอชิงตันดีซีเองแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือระดมมาจาก สิบเอ็ด รัฐด้วยกันนะคะมาช่วยรักษาความสงบภายในเมืองหลวงในช่วงที่เกิดการจลาจลในระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือช่วงสักสัปดาห์เศษๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่างที่เราได้เห็นเลยนะคะว่าภาพของบรรดาทหารที่เข้ามาปราบจลาจล แน่นอนว่าในสถานการณ์แบบนี้เรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเลยว่าทหารส่วนใหญ่ไม่ได้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ยากเลยค่ะที่การระบาดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในหมู่ของทหารรวมไปถึงบรรดากลุ่มผู้ประท้วงด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นที่ง่ายและสะดวก เพียงแค่ท่านกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ